สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับสื่อการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วันนี้คุณครูก็ขอนำเสนอสื่อการเรียนรู้เรื่องคำนาม เด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำนามกันก่อนนะคะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของ สถานที่นะคะ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมคืออะไร รูปธรรมก็คือสิ่งที่จับต้องได้สัมผัสได้มองเห็นรูปร่างนะคะ ส่วนนามธรรมก็คือ ไม่มีตัวตนสัมผัสไม่ได้นะคะ อย่างเช่นความรักความโกรธนะการนอนเหล่านี้นะคะนี่เราถือว่าเป็นคำนามที่เป็นนามธรรมนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าคำนามนั้นแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะคำนามแบ่งออกเป็น 5 ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่ 1. สามัญนาม 2. วิสามัญนาม 3. สมุหนาม 4. ลักษณะนาม และ 5. อาการนามค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าคำนามแต่ละชนิดนั้น มีอะไรกันบ้างนะคะ อันที่หนึ่งสามัญนาม นะสามัญนามนั้นเราเรียกอย่างหนึ่งว่าคำนามทั่วไปนะคะก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทั่วๆไปโดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจง นะคะ ตัวอย่างเช่นนักเรียนครู บ้านโรงเรียนเด็ก ดินสอโต๊ะสมุดวัดตลาดนก สุนัขแมวเสือแตงโม ข้าวโทรทัศน์อำเภอจังหวัดประเทศ แล้วก็อื่นๆนะคะยังมีอีกมากมายนะคะ ค่ะคำนามชนิดที่2ก็คือวิสามัญนามนะคะ หรือเรียกว่าคำนามเฉพาะ ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงของคนสัตว์สิ่งของสถานที่ เช่นชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่ออำเภอ ชื่อจังหวัด ชื่อประเทศ ชื่อสถานที่ ชื่อถนน ชื่อวรรณคดีไทย และอื่นๆนะคะ ตัวอย่าง ชื่อต่างๆที่ถือว่าเป็นคำนามเฉพาะหรือเป็นวิสามัญนามนะคะ ตัวอย่างเช่น เด็กชายยุทธนา นะคะ เด็กหญิงติ๋ม นะอย่างนี้ถือเป็นชื่อคนนะคะ เป็นชื่อเฉพาะนะคะ หรือชื่อสัตว์ก็อย่างเช่น เจ้าตูบ เจ้าด่าง นะคะ ชื่ออำเภอ เช่นอำเภอพนัสนิคม อำเภอโขงเจียม นะคะ ชื่อจังหวัด จังหวัดชลบุรี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร นะคะ หรือชื่อประเทศก็อย่างเช่นประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศอียิปต์ ชื่อสถานที่ก็อย่างเช่น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ หรือวัดพระแก้วนั่นเองนะคะ ชื่อถนนก็อย่างเช่นถนนเจริญกรุง นะคะ ชื่อวรรณคดีไทยอย่างเช่นขุนช้างขุนแผนนะคะ หรือชื่อตัวละครในวรรณคดีไทยอย่างเช่นพระอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทรค่ะ เหล่านี้ที่ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นคำนามเฉพาะนะคะ หรือเรียกว่าเป็นวิสามัญนามนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นคำนามชนิดที่3ก็คือสมุหนามนะคะ หรือคำนามบอกหมวดหมู่นั่นเองนะก็คือคำนามที่บอกลักษณะของคน สัตว์ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รวมกันเป็นหมวดหมู่ หรือเป็นกลุ่มๆนะซึ่ง คำนามบอกหมวดหมู่นี้จะวางอยู่หน้าคำนามนะคะ เช่น โขลงช้างนะคำว่าโขลงนะเป็นคำนามบอกหมวดหมู่ หรือเรียกว่าเป็นสมุหนามนะคะ ช้างนี่เป็นคำนามนะคะ ฝูงปลา คณะลิเก นะคะ วงดนตรี สมาคมครู กองทหาร กลุ่มผู้ชุมนุม พวกเรา ช่อดอกไม้ คณะรัฐมนตรี หมู่ลูกเสือ นักเรียนจะเห็นว่า ตัวหนังสือที่มีสีแดงๆเหล่านี้นะคะนะจะเป็นสมุหนามนะคะ ซึ่งจะวางอยู่หน้าคำนามนะตัวสีฟ้าๆนี่จะเป็นคำนามนะคะ อย่างเช่นช้าง ปลา ลิเกนะสมุหนามก็จะวางอยู่ข้างหน้าคำนามเหล่านี้นะคะ ค่ะข้อที่4นะคะลักษณะนาม ก็คือคำนามที่บอกลักษณะของนามที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งจะตามหลังคำนามหรือจำนวนนะเพื่อแสดงรูปร่างลักษณะของนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเช่น นกตัวหนึ่งนะคำว่านกเป็นคำนามนะคะตัวนะตัวนี้เป็นคำที่บอกลักษณะของนกนะคะนกตัวหนึ่งรถคันนี้นะคะรถก็เป็นคำนามคำว่าคันเป็นลักษณะของ รถนะคะเรียกเป็นคัน กระเป๋าหนึ่งใบ นะคะคำว่าใบก็เป็นลักษณะนามของกระเป๋านะคะหนังสือสองเล่มเล่มก็เป็นลักษณะนามของหนังสือนะคะโทรทัศน์หนึ่งเครื่อง ดินสอหนึ่งแท่งช้างเชือกหนึ่งขลุ่ยหนึ่งเหลานะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่า ลักษณะนามนะคะที่เป็นตัวสีแดงๆเนี่ยนะคะจะวางอยู่ข้างหลังคำนามนะคะจะวางอยู่ข้างหลังคำนามนะเช่นโทรทัศน์หนึ่งเครื่องคำว่าเครื่องวางอยู่ข้างหลังโทรทัศน์หรือไม่ก็วางอยู่ข้างหลังจำนวนนะคะกระเป๋าหนึ่งใบนะหนึ่งก็เป็นจำนวนนะคะ ขอหนึ่งแท่งนะคะขลุ่ยหนึ่งเหลา นะแบบนี้เป็นต้นนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อสังเกตนะคะระหว่างสมุหนามกับลักษณะนามนะคะเพราะว่า คำนามสองชนิดนี้จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะคะ เราจะทราบได้อย่างไรว่า คำไหนเป็นสมุหนามคำไหนเป็นลักษณะนามนะคะนักเรียนดูตัวอย่างข้อความนะคะฉันเห็นฝูงนกหนึ่งฝูงบินอยู่บนท้องฟ้านะคะคำว่าฝูงสีเขียวกับฝูงสีแดงนักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ ฝูงนกฝูงตัวนี้วางอยู่ข้างหน้าคำว่านกนกนี่เราเป็นคำนามนะคะ ฝูงนก นะถ้าฝูงวางอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะเราจะเรียกว่าเป็นสมุหนาม นะคะ นกหนึ่งฝูงคำว่าฝูงวางอยู่ข้างหลังจำนวนหรือตัวเลขแล้วก็อยู่ข้างหลังคำนามด้วยนะฝูงคำนี้จะเป็นลักษณะนาม นะคะ กองทหารกองนี้ฝึกอย่างเข้มแข็ง กองทหารคำว่ากองวางอยู่ข้างหน้าทหารทหารนี่เป็นคำนามเพราะนั้น นะคำที่วางอยู่หน้าคำนามอันนี้เราเรียกว่าเป็นสมุหนามนะคะทหารกองนี้นะคะคำว่ากองวางอยู่ข้างหลังคำว่าทหารทหารเป็นคำนามใช่ไหมคะกองก็ถือว่าเป็นลักษณะ ของคำนามที่อยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นทหารกองนี้คำว่ากองนี้ก็จะเป็นลักษณะนามนะคะ ก็สรุปได้ว่าสมุหนามนั้นจะวางอยู่ข้างหน้าคำนาม ส่วนลักษณะนามจะวางไว้ข้างหลังคำนาม ต่อไปชนิดที่5นะคะ อาการนามนะอาการนามก็คือคำนามที่บอกกริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของ นะซึ่งมาจากคำกริยาหรือคำวิเศษนะซึ่งเป็นคำผสมมักจะมีคำว่าการหรือคำว่าความนำหน้านะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าการ การมักจะนำหน้าคำกริยานะคะเช่นการวิ่งวิ่งเป็นคำกริยานะคะเราเอาการมานำหน้าคำกริยาเป็นการวิ่ง นะก็จะกลายเป็นอาการนามนะคะหรือเป็นนามบอกอาการนั่นเองนะคะการเดินคำว่าเดินเป็นคำกริยานะคะเอาการมานำหน้าคำว่าเดินเป็นการเดินนะก็จะเป็นอาการนามนะคะ การเรียน คำว่าเรียนก็เป็นคำกริยาเช่นเดียวกันเอาการมานำหน้าคำว่าเรียนก็เป็นการเรียนนะคะก็จะเป็นอาการนามนะคะหรือการอ่านการกินการนอนการขับรถและอื่นๆนะ ต่อไปความนะคะ ความเนี่ยมักจะนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ นะคะเช่นความรัก คำว่ารักเป็นคำกริยานะคะเอาความมานำหน้าคำกริยาเป็นความรัก นะคะ ความบวกกริยานะคะก็จะกลายเป็นนามบอกอาการหรือเรียกว่าอาการนามนะคะ ความคิดคำว่าคิดก็เป็นคำกริยานะคะเอาความมานำหน้าคิดก็เป็นความคิดก็จะกลายเป็นอาการนามนะคะความรู้นะคะความตั้งใจ นะคะ ความตั้งใจนักเรียนจะเห็นว่าความตั้งใจตั้งใจจะเป็นสีฟ้าฟ้านะตัวสีฟ้านี่คือเป็นคำวิเศษ นะคะ เอาความบวกวิเศษก็เป็นความตั้งใจก็จะกลายเป็นอาการนามเช่นเดียวกันนะคะหรือความดีนะคะคำว่าดีเป็นคำวิเศษนะคะความตามด้วยดีเป็นความดีก็จะกลายเป็นอาการนามนะคะความร้อนความสวยงามนะยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกนะคะมากมายนะคะคราวนี้มาดูข้อสังเกตคำว่าการและคำว่าความ ถ้าไม่ได้นำหน้าคำกริยานะคะหรือคำวิเศษ จะไม่ใช่อาการนามนะคะนักเรียนต้องจำตรงนี้นะคะ ถ้าการและความไม่ได้นำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษจะไม่ใช่อาการนามนะคะแต่จะเป็นคำสามัญนาม นะหรือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนามทั่วไปนะคะ เช่นคำว่าการเมืองนะคำว่าเมืองเนี่ยเป็นคำนาม การบวกคำนามค่ะ นะคะการบวกคำนามการเมืองก็จะเป็นสามัญนามนะคะคำนี้ไม่ใช่อาการนามนะคะหรือการเงินนะเงินก็เป็นคำนามนะการบวกคำนามกลายเป็นสามัญนามนะคะการบ้านการไฟฟ้านะคะความอาญานะคะความวัวความควายนะคะ ความวัววัวเป็นคำนามความตามด้วยคำนามนะคะ อันนี้ไม่ใช่อาการนามนะคะแต่จะเป็นสามัญนามค่ะ คราวนี้เรามาดูหน้าที่ของคำนามกันนะคะ นะ ข้อที่1ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคประธานก็คือเป็นผู้กระทำนะคะเช่นตำรวจจับผู้ร้ายนะอ้อยร้องเพลงเพราะนะลมพัดแรงนะคะตำรวจอ้อยลมนะทั้ง3อันนี้เนี่ยนะคะ3คำนี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ2ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคกรรมก็คือเป็นผู้ถูกกระทำนะคะยาย่าอ่านหนังสือหนังสือเป็นกรรมของประโยคว่าถูกยาย่าอ่านนะคะพ่อปลูกต้นไม้นะต้นไม้ก็เป็นกรรมของประโยคนะคะเต่ากินผักบุ้งนะผักบุ้งก็ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ อันที่ 3ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนามอื่นนะเช่นพ่อพาน้องไปเที่ยวทะเลบางแสนคำว่าบางแสนขยายคำว่าทะเลนะคะหรือนกฝูงนี้กำลังจิกกินอาหารคำว่าฝูงขยายคำว่านก นะ ข้อที่ 4ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยานะคะพี่เป็นทหารอากาศคำว่าทหารอากาศนะคะเป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยาว่าคำว่าเป็นนะคะ นะหรือลิซ่าเป็นนักร้องนะนักร้องก็เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยาคำว่าเป็นนะคะ ข้อที่ 5ทำหน้าที่เป็นคำเรียกขานนะยกตัวอย่างอย่างเช่นโมเมหยิบดินสอให้ครูหน่อยค่ะนะโมเมก็ถือเป็นคำเรียกขานนะคะ น้าครับขอซื้อน้ำเต้าหู้2ถุงครับนะคำว่าน้านะคะอันนี้นะคะก็เป็นคำเรียกขานเช่นเดียวกัน ค่ะสำหรับสื่อการเรียนรู้เรื่องคำนามนะคะคุณครูก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในสื่อการเรียนรู้ในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ